ฟังกันชัดๆแม็กเปิดใจทำไมถึงเลิกปุยฝ้ายรักห้าปีพังมาร่วมงานเปิดตัวภาพยนตร์อบาโบเดอะนิวบลาด โปรเจกต์รอบปฐมทัศน์ณลานอินฟินิตซิตี้ฮอลล์ชั้น ห้า ศูนย์การค้าสยามพารากอนได้เจอนักร้องนักแสดงหนุ่ม แม็กวีรคณิตการวัฒนกุลเลยถามถึงสาเหตุการเลิกรากับนักร้องนักแสดงสาวเซ็กซี่ ปุยฝ้ายณัฐพัฒน์ วิภัทรเดชตระกูลว่ามาจากสาเหตุอะไรหลังจากที่ทั้งคู่กลับมาคบหาดูใจอีกครั้งด้วย Cannot Load เอ็ม สาม ยู แปด Cross Domain Access Denied ถามถึงข่าวเลิกกับปุยฝ้ายทั้งตัวผมและฝ้ายไม่ได้อยากพูดอะไรเยอะหรอก ผมจะพูดสั้นๆได้ใจความละกันคือจริงๆผมกับฝ้ายเราได้ตกลงกันว่าลดความสัมพันธ์ประมาณ สองถึงสาม เดือนได้แล้ว เพียงแต่เรื่องตรงนี้มันเป็นเรื่องคนสองคนเราไม่ได้บอกใครแม้กระทั่งพ่อแม่เรายังไม่ได้บอกเลยครับ แต่ว่าผมยังไปมาหาสู่มีโอกาสก็ยังดูแลเขาครับ จนเมื่อเหตุการณ์ที่ผ่านมาถึงได้มีการตัดสินใจร่วมกันว่าโอเคเราจะต่างคนต่างไปตามทางของตัวเองนะ สาเหตุที่ลดความสัมพันธ์จริงๆแล้วมันเป็นเหตุผลของคนที่อยู่ด้วยกันทั้งสองคนจริงๆครับ แม็กกับฝ้ายคบกันมานานมากและเราพยายามประคับประคองมาตลอดจริงๆผมเชื่อว่าเราคือคนคนหนึ่งเราแค่คบกัน แต่อาชีพเราเป็นที่รู้จักของคนอื่นแต่จริงๆแล้วเราตั้งใจคบกันดีๆและอยากทำให้มันดีที่สุดมาตลอดอยู่แล้วแต่มันมีเหตุผลหลายๆอย่างซึ่งแม็กเชื่อว่าตัวฝ้ายเองก็รู้ดีว่าเหตุผลมันคืออะไรบ้างของการอยู่ด้วยกันนะครับ เราเลยตัดสินใจว่าต่างฝ่ายต่างไปใช้ชีวิตของเราเองผมจำได้ว่าวันที่เจอกันวันสุดท้ายยังคุยกันดีอยู่เลย ต่างฝ่ายต่างอวยพรว่าขอให้เราทั้งคู่มีชีวิตดีๆนะเจอคนดีๆดูแลสุขภาพดูแลพ่อแม่ครับผม ตอนนี้เรามีคนใหม่แล้วผมไม่มีแน่นอนผมมั่นใจล่าสุดมีรูปคล้ายเราไปคอนโดกับผู้หญิงคอนโดเลยเหรอ ไม่มีแน่นอนครับเห็นว่าเป็นนักแสดงร่วมช่องเฮ้ยจริงเหรอไม่มีแน่นอนระหว่างที่เราคบกัน แม็กกับฝ้ายรักศีลกันมาทั้งคู่แล้วเรารักษาข้อหนึ่ง สอง สามซึ่งเราไม่ล้อเล่นกับศีลแน่นอน ผมมั่นใจว่าระหว่างที่ผมคบกับฝ้ายในขณะที่เป็นแฟนกันเราจะไม่มีทางนอกใจหรือมีมือที่สามแน่นอน แต่ตอนเลิกกันรอบแรกเราก็มีข่าวมือที่สามทุกอย่างเป็นบทเรียนในชีวิตนะผมก็ออกมายอมรับอย่างแมนแมน ทุกวันนี้ผมมั่นใจในสิ่งที่ผมทำ ผมทำถูกต้องผมดูแลฝ้ายทั้งความรู้สึกทั้งกายและใจมาตลอดครับ ใครเป็นขอลดระดับความสัมพันธ์จริงๆเป็นการคุยกันครับผมมันไม่สำคัญหรอกว่าใครเริ่มก่อน คือการคบกันเราข้ามขั้นถึงคำว่าใครผิดใครถูกแต่เราต้องมาดูจริงๆว่า work ไม่ work เวลามันเดินหน้าไปเรื่อยๆเราควรจะเห็นใจเขาไหมครับผมฝ้ายก็บอกว่าเขาก็อยากใช้ชีวิตของเขาจริงๆคนที่ take action ก็จำเป็นต้องเป็นผม ผมก็พูดให้ชัดเจน ผมพูดด้วยความจริงใจและหวังดีกับเขาที่สุดแล้วครับผม เปิดฉากรักห้าปีกับปุยฝ้าย มันถึงจุดที่อยู่ด้วยกันแล้วไม่มีความสุขแล้ว จริงๆเรายังรักกันยังดูแลกัน แต่ว่าเราต้องยอมรับความจริงมันจะเป็นสิ่งที่หวังดีต่อกันมากที่สุด ตอนนี้ไม่มีการพูดคุยกันแล้ว สำหรับตัวผมเองผมค่อนข้างไม่คิดมากใจกว้างที่จะสามารถคุยได้ มีโอกาสผมก็สามารถช่วยเหลือฝ้ายเรื่องงานหรืออะไรได้ตลอดอยู่แล้วครับผม แต่ว่าแล้วแต่คนผมเข้าใจนะ คือผู้หญิงอาจจะมีมุมที่ยังวางไม่ได้ ผมเข้าใจผมมีพื้นที่ให้เขาได้ครับ ที่ไปต่อไม่ได้เพราะอิ่มตัวหรือระยะทางมันนานไปจนเราเบื่อ มันเป็นเรื่องของคนสองคนจริงๆนะ มันมีหลายอย่างประกอบกันซึ่งอันนี้ผมขอให้เป็นเรื่องที่แม็กกับฝ้ายขอเก็บไว้แล้วกันครับ ที่เรากลับมาอีกครั้งเพราะเรายังรักฝ้าย แต่พอกลับมากลับอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้ว ผมจริงจังเวลาคบกับใคร ผมก็ตั้งใจดีแล้ว แต่มันเป็นเรื่องที่มันไม่มีใครคาดคิด แต่ว่าเราต้องยอมรับความเป็นจริงครับ ก่อนหน้านี้มีเหตุการณ์ทะเลาะกันหรือเปล่า จริงๆการที่อยู่ด้วยกันมันก็มีเรื่อยๆครับผมมันเป็นปัญหาสะสม ผมเชื่อว่าทุกคู่มีแหละครับผมเราพยายามประคับประคองกันมานานแล้วด้วยครับผม ทุกวันนี้ยังเป็นห่วงเขาไหม ห่วงอยู่แล้วห้าปีนะครับความผูกพันมันมีมากอยู่แล้วสำหรับแม็กเนี่ยฝ้ายเหมือนคนในครอบครัว เหมือนเป็นพี่น้องเป็นเพื่อนสนิทคนหนึ่งครับเพราะฉะนั้นผมมีน้ำใจให้เขาเสมออยู่แล้วครับแม็กบอกฝ้าย รู้สาเหตุเลิกดีครอบครัวทั้งสองฝ่ายว่าไงบ้างทางพ่อแม่ผมก็อึ้งนะครับเพราะเขาสนิทกับฝ้ายมาก แต่เขาก็ยอมรับการตัดสินใจของเราทั้งคู่แหละครับทำไมเขาถึงไม่พร้อมแม้แต่จะเป็นเพื่อนจริงๆผมก็แอบอึ้งนะเพราะสำหรับผมผมพร้อมที่จะช่วยเหลือเขาเสมอเลยแต่ว่าต้องให้เวลาเขาแหละเข้าใจนะครับ แต่วันที่เราคุยกันวันสุดท้ายผมยังจำได้เลยว่าคุยกันดีมากมันเป็นความรู้สึกว่าเฮ้ยมิตรภาพยังอยู่อ่ะ ทำไมไม่ลองถอยกันคนละก้าวแทนที่จะเลิกเราพยายามทุกทางแล้วครับผมฝ้ายบอกว่ากลับมาคงยากแล้ว การที่ฝ้ายพูดแบบนั้นเนี่ยผมเข้าใจความรู้สึกเขานะและผมก็ให้เกียรติการตัดสินใจของเขาด้วยครับ เรารู้สึกสบายใจขึ้นไหมที่ถอยออกมาตัวผมเองยอมรับนะว่ายังมีความแปลกๆในชีวิตอยู่ แต่ทุกวันนี้ผมโฟกัสที่พ่อแม่ผมมากขึ้นพยายามดูแลเขาให้มากขึ้นดูแลหมาเลี้ยงหมา พยายามทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดครับผมก็โตแล้วเนอะ นอกจากงานในวงการบันเทิงก็มีงานอื่นที่ต้องรับผิดชอบด้วยความรักครั้งต่อไปเราจะมองยังไงโอ้โห ผมโตขึ้นเยอะผมรู้สึกว่าผมจะละเอียดกับความรักมากขึ้นจริงๆครับผมการที่ใครจะเข้ามา มันไม่ใช่เราจะฟิกตัวเองนะว่าเราจะต้องปิดตายผมว่ามันต้องใช้เวลาครับพร้อมจะเปิดรับคนใหม่หรือยัง ยังครับผมยังดีกว่าอยู่กับเพื่อนชิวๆดีกว่าพอเลิกรอบสองคนก็มองเราไม่แมนไม่ดีเอาจริงๆนะ ผมเป็นผู้ชายผมตั้งใจแล้วว่าผมจะไม่ดราม่าผมจะพูดในสิ่งที่คิดว่าดีๆต่อกันดีกว่าเพราะวันเวลาดีๆที่มีให้กันมันก็เยอะมากกว่านั้นหวังดีต่อกันดีกว่าไม่มีรีเทิร์นรอบสามแล้ว เคารพการ